รวมคำถามยอดฮิตนะคะที่ได้มาจากเพื่อนๆใน inbox ของ SabuyWedding ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครช่วงนี้กำลังเตรียมงานอยู่นะคะ อยากรู้ว่าเขาเตรียมตัวกันยังไง แล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาช่วยตอบให้ค่ะ คำถามแรกเลยคืออะไรหรอ งานแต่งตอนนี้ยังจัดอยู่จริงๆหรือเปล่านะ ตอนนี้เขาจัดกันนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยบู๊มาถึงตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุณคือผู้โชคดีนะคะ ตอนนี้เขากลับมาจัดแล้ว แล้วบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างคล้ายปกติมากเลยค่ะ สิ่งที่ยังต่างไปก็คือว่าโรงแรมเนี่ยเขาต้องมี social distance อยู่แล้ว ถ้าตอนจัดพิธีหมั้นใช่ไหมเก้าอี้แต่ละตัวมันก็จะห่างกันเมตรหนึ่งมันก็มีความแบบคล้ายๆสอบนิดนึงอะเนอะแต่ว่ามันจำเป็นเข้าใจใช่ปะแล้วก็โต๊ะอะค่ะเวลากินข้าวเนี่ยเขาก็จะต้องนั่งห่างกัน โต๊ะตัวนึงเนี่ยปกติจะจัดได้เก้าอี้สิบตัวใช่ไหมตอนนี้ก็เหลือห้าตัวนั่งห่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจัดงานหรือเปล่า ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เหมาะสมจะจัดงานแล้วนะ ตอนนี้คนเลื่อนงานแต่งแล้วเครียดไหมไม่ต้องเครียดจ้ะเพราะเดี๋ยวมันจะผ่านไป เอ้ย คนฟังอยู่ตรงแบบด่าด่าชัวร์ๆพี่มันเครียดเข้าใจปะเออมันต้องเครียดแต่ต้องบอกว่าไม่ต้องไปเครียดมันเพราะว่างานเราเตรียมมาเยอะแล้วค่ะเรามีชุดแล้วเรามีตากล้องตากล้องแล้วเนี่ย go on ไปเลยไม่ต้องเครียดนะวันก่อนนะมีคนมาปรึกษาแล้วนะว่าเนี่ยต้องเลื่อนงานแต่งเพราะว่าโรงแรมเดิมของเขาเนี่ยที่มีกำหนดเปิดเปิดในเดือนกันยาไม่เปิดเอาทำไงพอเราถามว่าเขาทำอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอะทำไปหลายอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเลื่อนตากล้องตากล้องก็คิวได้ด้วยนะเลื่อนช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าก็คิวได้ชุดก็มีแล้วเพื่อนก็แบบบอกได้ไหมเออไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมทำอย่างเดียวแค่หาโรงแรมเองนะเราก็เลยเหมือนช่วยหาเพราะว่าเรารู้ว่าโรงแรมอะไรเปิดอยู่ช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นอยากจะเป็นกำลังใจให้นะว่าช่วงนี้แบบไม่ต้องไปเครียดมันหรอกแบบเครียดแล้วเดี๋ยวหน้าเหี่ยวไม่สวยเข้าใจปะคือใช้เวลาเครียดแล้วจะไปทำหน้าสวยๆวันนั้นยิ้มโอเคเองอีกอย่างหนึ่งคือมันมีข้อดีมากเพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แขกเข้าใจมากเลยนะว่าจะเชิญหรือไม่เชิญใครเนี่ยบางคนนี่เขาเครียดว่าโอ๊ยแขกล้นนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ตัดแขกได้ตามสบายไม่ต้องเครียดจ้ะ
สวย
ไม่ต้องเลื่อนจะเลื่อนทำไม <laughs> คือปลายปีเนี่ยนะต้องบอกว่าห้ามใครคิดจะเลื่อนเลยนะจ๊ะอยากให้คิดว่าจะเลื่อนในกรณีเดียวเท่านั้นก็คือรัฐบาลประกาศห้ามหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่โอเคจริงๆแล้วว่าอันนั้นนะค่อยคิดเรื่องเลื่อนดีกว่าเพราะว่าการเลื่อนเนี่ยนะนำมาซึ่งการที่เราจะต้อง
โทรไปติดต่อคนนั้นคนนี้คิวว่างไม่ว่างจะได้มัดจำคืนไม่ได้อะไรแบบ
หาเรื่องใส่ตัวหาเรื่องใส่ตัวจ้ะถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไปไม่มีอะไรการันตีนะเลเซบอกว่าต้นปีหน้าแล้วสถานการณ์มันแย่ลงหรือดีขึ้นยิ่งกว่าหุ้นอีกคือตอนนี้หุ้นขึ้นแล้วนะแต่ว่าสถานการณ์โควิดขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้เรายังไม่ได้เปิด bubble เปิดประเทศเปิดอะไรเพราะฉะนั้นจัดได้จัดไปก่อนถ้ามีประกาศห้ามค่อยว่ากันแล้วก็ตอนนั้นเชื่อว่าทุกคนเอ่อทั้งซัพพลายเออร์ทั้งสถานที่เนี่ยเขาให้เลื่อนอยู่แล้วนะ ช่วงนี้ที่เราเนี่ยแบบมีคนต้องเลื่อนงานแต่งเพราะว่าโรงแรมเดิมไม่เปิดนะคะเราก็เลยมีการเช็คว่าตอนนี้โรงแรมไหนเปิดบ้างนะเดี๋ยวจะถ่ายถอยจากมือถือเพราะว่าโทรเช็คกับเซลล์เองนะเซนต์รีจิสเปิดแล้วนะมาริออตสุรวงศ์นะของสุรวงศ์เนี่ยข้อดีก็คือเขามีหลายห้องมีห้อง one room แล้วก็มีส่วน outdoor ด้วยโมวินพิก บี ดี เอ็ม เอส เขามีทำเป็น quarantine ช่วงหนึ่งถึงแค่ปลายเดือนกันยาหลังจากนั้นนี่ก็คือเปิดปกติแล้วถ้าเกิดว่าใครจัดจะจัดงานหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะ clean เคลินอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปจัดงานได้นะคะมีมิลเลนเนียมฮิลตันริมน้ำนะคือเขาไม่ได้ปิดแต่เขา renovate ห้อง <laughs> เขาบอกว่า plan มานานแล้วนี่เปิดมารับช่วงมากนะก็เปิดอีกที renovate ห้องเดือน November นะคะคาซาปาป้าเอออันนี้เป็นที่ unique space ใหม่นะคะที่อยู่ที่นครปฐมนะตอนแรกเราก็คิดว่านครปฐมมันจะไกลปะวะอะไรขับรถไปยากไหมอะไรปรากฏว่าขับเส้นบรมตรงๆไปนะแล้วก็เขาอยู่ติดริมน้ำไป Google นี่คือตรงแบบตรงอย่างเดียวเลยอะแล้วก็เขาก็จะมี spacing เป็นสนามหญ้าใช่ไหมแล้วห้องเขาก็สวยอยู่แล้วที่เราชอบมากคือเขามีห้องพักให้เพื่อนนอนได้ประมาณยี่สิบคนไม่ต้องเพื่อนอย่างเดียวละญาติคือถ้าเกิดว่าปาร์ตี้เสร็จแล้วอะจะนอนช่วงนี้คุณพูดเรื่องปาร์ตี้เปล่าวะ <laughs> แต่ว่าสามารถอ่ะเรียกว่าส่งตัวได้ที่นั่นละกันเนาะแล้วก็สามารถนอนได้แล้วทุกห้องเนี่ยก็เห็นวิวริมน้ำด้วยค่ะเขามีสระน้ำด้วยอยู่ข้างหน้าเรารู้สึกว่าการจัดปาร์ตี้ริมสระในแบบราคาน่ารักเป็นไปได้ทำได้ที่นี่นะจ๊ะนี่คือยังเปิดใช่ไหมใช่เรากลับมาหัวข้อว่าโรงแรมไหนเปิดบ้างเออทำไมพูดแล้วออกไปนอกทางล่ะที่เปิดตลอดนะคะตอนนี้ที่เรารู้มาเพราะว่าเราแบบไปหลายที่นะก็คือ Hyatt Regency ค่ะแล้วก็ Sofitel สุขุมวิทอ่ะอันนี้เปิดตลอดแล้วตอนนี้ไม่มีมินสเปนด้วยนะคะบลิสตันสุวรรณพาร์คที่ชิดลมเคมปินสกี้เคมปินสกี้ก็เปิดแชงกรีล่านะคะก็เปิด Hotel One ก็เปิดนะยังสามารถนัดไปดูที่ได้ Hotel One เนี่ยหลายๆคนถ้าเกิดยังไม่เคยได้ยินชื่อนะคะก็จะเป็นโรงแรมที่จัดงานแต่งงานบน rooftop สวยนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้แสง daylight อะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็โอเคค่ะมีที่ไหนอีก คาร์ตันโอเคมีเสียงกระซิบมาว่าคาร์ตันเปิดอยู่แต่ว่าอาจจะต้องนัดวันกับเซลล์นิดนึงเนาะช่วงนี้หลายๆโรงแรมเนี้ยเซลล์ไม่ได้เข้าทุกวันนะเส้นนั้นมีอะไรอีก เราไล่เส้นรถไฟฟ้าเลยไหม เช้าเลี้ยงเย็นเราจะเลื่อนเป็นเช้าเลี้ยงเที่ยงไหมถ้าผู้ใหญ่ไม่ทักไม่ต้องทำ <laughs> ทำทำไมเพราะว่าเราต้องมา plan งานใหม่หมดเลยนะถ้าจะทำอาจจะเป็นกรณีเดียวว่าผู้ใหญ่เยอะมากๆแล้วก็แบบต้องการจะเลื่อนจริงๆเพราะว่าการเลื่อนจากเช้าเลี้ยงเที่ยงไปเลี้ยงเย็นอะ เออว่ะผิดตึงไม่ใช่การเลื่อนจากเช้าเลี้ยงเย็นเป็นเช้าเลี้ยงเที่ยงเออ อันนี้มันทำให้เราต้องติดต่อซัพพลายเออร์ใหม่หมด หลายๆคนอาจจะเลื่อนมาเพราะว่ามันมีช่วงที่เคอร์ฟิวใช่ไหมกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาเคอร์ฟิวตอนสามทุ่มแขกมางานสองทุ่มก็ต้องกลับหมดแล้วดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาไม่มีเคอร์ฟิวแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ต้องเลื่อนดีกว่านะ จัดงานได้เหมือนเดิม เพียงแค่ว่าปาร์ตี้ได้หรือเปล่าเนี่ยเราคิดว่าต้องรอประกาศเป็นช่วงๆไปเออถ้าเกิดเลื่อนงานงอกงานงอก
งานงอกนะจ๊ะ
เลื่อนทุกอย่างใหม่แจ้งแขกใหม่ เราไม่ได้หมายความว่าแขกที่รับปากว่าจะมาเดิมจะมาเพิ่มด้วยนะงานงอกไม่เอาไม่เอา ลดแขกไม่ได้ทำไงดีก็ต้องเปลี่ยนที่จ้า <laughs> มีสอง choice choice แรกก็คือว่าเราอะต้องเปลี่ยนที่สมมติว่าสถานที่เดิมนะ รับแขกได้ สี่ร้อย คน พอ social distancing อะต้องถามความจุของห้องนั้นใหม่ว่า capacity จริงๆที่รองรับได้ได้เท่าไหร่ สมมุติได้ สองร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย คน แบบนี้แปลว่าอาจจะต้องลดแขกแต่เมื่อกี้บอกลดแขกได้ใช่ไหมก็ต้องย้ายที่อันนี้ลองคุยกับโรงแรมดูค่ะ หรืออีก choice หนึ่งก็คือแบ่งแขกออกเป็น สอง ช่วงไปเลย โอเค จัดพิธีเช้าเสร็จมีเลี้ยงเที่ยงรอบหนึ่งแขกกลุ่มหนึ่งแล้วก็รอบเย็นเนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือถ้าลดแขกไม่ได้จริงๆเราไม่อยากเปลี่ยนที่นะเราว่าอันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งแต่ว่าในการ์ดมันอาจจะต้องไปเขียนชัวร์ๆหน่อยนะว่าแขกกลุ่มไหนอยู่กลุ่มไหน ถ้าลากยาวทั้งวันเนี่ยอาหารก็จะไม่พอเอานะจ๊ะ ตอนนี้กลับมาจัดงานที่โรงแรมได้ปกติหรือยังนะต้องบอกว่าตอนนี้ปกติมาก
ปกติมาก
ถ้าเกิดอยากรู้ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงแอบไปสังเกตได้จากร้านอาหารทั่วไปนะว่าตอนนี้เขาก็เริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆแล้วจริงๆงานแต่งงานเนี่ยมันก็คืองานเลี้ยงที่สเกลใหญ่ขึ้นนั่นแหละตอนนี้ที่เห็นมาหลายๆโรงแรมนะคะก็ยังมีมาตรการตามรัฐบาลในเรื่อง social distancing แต่ว่าแขกค่อนข้างมากันแบบปกติแล้วแล้วก็การเตรียมตัวเตรียมงานทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไม่ให้การ์ดตกเออเรียกว่าไม่ให้การ์ดตกถ้าเทียบว่าย้ายไปจัดที่บ้านกับจัดที่โรงแรมเนี่ยเรารู้สึกว่าโรงแรมก็มีความปลอดภัยกว่าด้วยนะเพราะว่าพนักงานที่สวมอุปกรณ์แบบเพียบเราคิดว่าเหมือนคุณหมอย่อมๆเอาจริงคือถ้าใส่ชุด พี อี ได้แล้วว่าเขาใส่แล้วโรงแรมเขาก็ระวังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับการจัดงานที่บ้านซึ่งเราต้องจริงเราก็ต้องเอาซัพพลายเออร์เข้ามาเหมือนกันเราคิดว่าโรงแรมมาจัดงานได้แล้วแล้วก็ปลอดภัยกว่า ใช่เป็นมาตรการที่ทุกที่เนี่ยบอกว่าเออเวลาตักบุฟเฟ่เนี่ยจริงๆเขาจะมี guideline จาก guideline ก็คือ guideline ไม่ใช่กฎถ้าทำได้ก็ดีแต่ว่าการตักบุฟเฟ่แบบระยะห่างกันหนึ่งเมตรนึกถึงบุฟเฟ่ซูชิซุ้มซูชิดีกว่าปกติอะถ้าเป็นงานแต่งทั่วไปใช่ไหมคิวยาวไหมคิวยาวอยู่แล้วไม่ว่าจะมีระยะห่างหนึ่งเมตรหรือเปล่านะแต่ที่ดูถ้าเกิดว่าเป็นซุ้มซูชิที่มี เส้นเหลืองรู้สึกว่างานมันต้องออกไปนอกห้อง ballroom แน่เลยปรากฏว่าแขกที่เดินมาใหม่นึกถึงภาพโอ้นี่ไลน์ไปทำอะไรจ้าลงทะเบียนไม่ใช่ค่ะนี่ไลน์ต่อซูชิจากในงานมันต้องยาวออกมาขนาดนั้นเลยคุณต้องบอกว่าตอนนี้เขาทำให้เป็น guideline นะแต่ว่าถ้าเว้นระยะได้ก็เว้น แขกต้องนั่งห่างกันห่างกันห่างกัน ถามว่าต้องนั่งห่างกันอย่างนั้นไหมโต๊ะเก้าอี้แบบ proper จัดไปแบบนั้นจริงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนั้นอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ <laughs> ต้องบอกว่าห่างจริงตามที่โรงแรมจัดแต่เกิดขึ้นจริงดูปกติมากเลยตอนนี้อย่าไปคิดมากจ้ะ เลื่อนงานแต่งออกไปจะได้มัดจำจากร้านคืนไหมขึ้นอยู่กับข้อตกลงตอนแรกว่าตกลงกับร้านไว้ว่ายังไงส่วนใหญ่น่าจะไม่ได้คืนเพราะว่าร้านส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะมีเขียนเอาไว้ว่าถ้าเกิดเป็นการยกเลิกงานเนื่องจากเขาไม่ได้ผิดอะเขาก็จะถือว่านี่เป็นค่าเสียโอกาสแต่ต้องบอกว่าในสถานการณ์นี้เราอาจจะบิดไปใช้อย่างอื่นได้เช่นบอกว่าเอ้ยใครถ่ายรูปวันงานแล้วตากล้องพอดีไม่ว่างอะงานที่เราเลื่อนไปเนี่ยวันนั้นเขาไม่ว่างเนี่ยเราก็บอกเออเราอาจจะใช้เป็นพรีเวดดิ้งก็ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งโรงแรมใหญ่ๆหลายๆที่เองนะถ้าเกิดว่าจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยบางทีเขาก็ไม่สามารถคืนเป็นเงินสดได้อาจจะคืนเป็น voucher เป็นอะไรไปให้ใช้บริการของโรงแรมมากกว่ามันก็มีบางกรณีนะที่ร้านเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาหาคนมาแทนคิวได้เขาจะคืนวันนั้นให้เราคิดว่าถ้าเลื่อนแล้วอย่างเงี้ยต้องแอบทำใจไปเลยเหมือนกัน budget ก้อนใหม่ว่าอันนี้คือ budget ที่เราจะต้องหาร้านใหม่นะก้อนเดิมให้เก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจัดงานเสร็จค่อยว่ากัน